สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีผู้ที่ เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ผมพ่อลูกสองบ้านดอนครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมายิงปลานะครับผม นี่ครับ มาลอง รางใหม่นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมนะครับ เป็นรางอัน มะเฟืองนะครับผม รางใหม่ของพ่อลูกสอง ที่เคยยิง อยู่ในคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันคดนะครับผม ถืกน้ำนะครับ แล้วก็คดเลยนะครับผมก็เลยได้ ซื้อมาใส่ใหม่นะครับ พร้อมปีกนะครับผม ก็เลยสิมาลองเบิ่งครับบ่ทันได้จักตัวครับพี่น้องเพราะแต่ซื้อมานะครับผม เพิ่งสิได้มาลองนี่แหละครับ ครับไปลองกันเลยครับมาหมายก็เป็น เป็นห้วยนะครับ เป็นห้วย นะครับ ห้วยสองฝั่งเลยนะครับ เป็นห้วยน้ำ กระพึ่งมีนะครับผมห้องตะมีนะครับผม ครับมาลุ้นกันเลยครับว่าสิได้เมื่อปนบ่นะครับพี่น้อง บ่เอาหลายแล้วครับเอาเมื่อปนครับ เพราะว่าฝีมือบ่ถึงขั้นปานใดครับพี่น้อง <laughs> ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้อง สองตัวครับเกี่ยวกันครับ จมลงไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจิพ่อลูกสองที่ขึ้นกกจานกกนี้นะครับ เพราะว่าปลาขึ้นพอดีนะครับผม ปลาคว้าครับพี่น้อง บ่โดนครับกระโดด โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่อง นะครับใส่ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวแรกครับตัวแรกของปืนบอกนี่นะครับเออ พ่อลูกสองเปลี่ยน ใหม่นะครับเปลี่ยน รางใหม่นะครับเป็นรางอลูมิเนียมนะครับรางเก่า รางเก่ามันอันนั่นนะครับ อย่าหลุดเด้อลูกเลย โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่ครับ โอ้ยอยาก เป็นนี่นะครับใส่ปลาครับผม ใส่กะงามอยู่ครับพี่น้อง พอได้ แกงนะครับผม ครับขออนุญาตปลดปลากันนะพี่น้อง เจิมแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เป็นรางไม้นะครับผม รางที่พ่อลูกสองเปลี่ยนใหม่นะครับจากไม้เป็นอลูนะครับ ครับขอปลดปลากันครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยนะครับ ปิ่นทองเลยนะครับผม ปลาข้อน้อยครับ นี่นะครับพี่น้อง พอได้ปนครับพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปยางยิงเลยนะครับยางยิงน้ำห่วยเลยนะครับ ยางยิง ปลาข้อน้อยน้ำห่วยนะครับ พอได้เมื่อปนครับพี่น้อง บ่ได้ขึ้นกงไม้ครับ อาศัยยางยิงปลาลอยนะครับตอน ค่ำๆนะครับผม ปลาที่มักลอยดีนะครับค่ำๆ ครับติดตามติดตามต่อไปครับผม ปลากระสูบครับพี่น้อง เออบ่โดนครับพี่น้อง นิ่งๆบ่โดนครับ เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม คือเป็นจังสันเนาะพี่น้องนิ่งๆบ่โดนครับพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวรอถ่ายอีกนะครับผม ตอนยิงลงไปตอนดึงลูกดอก ขึ้นมานะครับผม ปลาคอกระแลนมาครับพี่น้องปลาช่อนปลาคอเฮานี่กระแลนมาเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกจักหน่อยนะครับเทื่อ มันมาอีกนะครับผมเทื่อได้ สัตว์กันเต็มๆนะครับผม ครับรออีกจักหน่อยครับพี่น้อง ปลาคอครับพี่น้องใส่บ่ใหญ่นะครับลองเบิ่งนะครับ ฮะโดนอีกบ่เนาะ โอ้ยบ่โดนอีกแล้วพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่นะครับ ยิงยากครับผม ปลาค่อครับพี่น้อง โดนครับโดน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 ไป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 แล้วไปแล้ว โอ้ยเขาเหอะแล้วพี่น้อง จักสิอยู่บ่อยู่นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอเอากล้อง ครับใส่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไปพ่อลูกสองพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับ โดนแล้วครับ แต่ว่าหมุนเขาเหอะแล้วครับผม จักสิได้โตบ่ ดึงสนั่นเลยครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ ยังบ่น้อ น้ำก็ไหลครับพี่น้อง บ่แม่นสิได้เปียกบ่เนาะหั่นบัดนี้ ปลากระบ่ติงแล้วพี่น้อง นี่แม่นไปแล้ว โอ้เดี๋ยวพ่อลูกสองสิได้ลงปลดแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ย นี่ครับพี่น้องโตกระบอยใหญ่นะครับ แต่ว่าหันได้ลงนะครับ เปียกเลยครับผม ไข่ หำเปียกครับ เอาติดตามต่อไปครับพี่น้องว่าสิได้จักตัวครับมื้อนี้ ปลาข้อพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ขึ้นเลยพี่น้อง ไปแล้วครับผม เห็นแต่ตัวหน่อยครับตัวใหญ่บ่ขึ้นครับ อดใจไปก่อนนะครับพี่น้องเทื่อมันขึ้นนะครับ พี่ครับมาฮอดพี่แล้วครับ โอ้อยู่ลึกครับพี่น้อง แทบที่มองไม่เห็นนะครับ เขาเงาเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลยพี่น้องเขาแสงอาทิตย์แล้วครับ สรุปว่าบ่ได้นะครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาใหญ่นะครับมีคู่หนึ่งนะครับเที่ยวขึ้น นะครับแต่ว่าบ่จิบน้ำนะครับเห็นพอลางๆตะคุ่มตะคุ่มนะครับ ลอยเกี่ยวกันไปกันมานะครับ มื้อนี้เลยบ่ได้พี่น้องค่ะบักโดนนะครับ ก็บ่เห็นขึ้นนะครับผม มือใหม่แก้มือใหม่ครับพี่น้องผม มือใหม่แก้มือใหม่นะครับผม ว่าสิได้บ่นะครับเดี๋ยวพ่อลูกสองที่ไทยให้พี่น้องเบิ่งนะครับถ้ามีผลงานจังไดนะครับ ก็มาเบิ่งปลากันเลยนะครับผม เนาะ นี่นะครับก็ถือว่าใส่ได้นะครับผม กระบอกรางไม้นะครับก็ถือว่าใส่ได้นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม กับบ่ทันได้ชินปานใดครับ เพิ่งห้องตัดได้ยิงนะครับนี่ครับ ปลาที่ได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ได้สามตัวครับพี่น้อง ได้ปนอีหลีครับ ได้ปนอีหลีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลานะครับพี่น้อง นะครับไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พี่น้องผู้ใดนะครับที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผม ร่ำๆรวยๆถูกหวยถูกเบอร์นะครับผม ขอบคุณครับ